สวัสดีครับ เราเป็นนักศึกษาระดับ ปวส เรียนวิทยาศาสตร์เทอมนี้ พวกเราได้อะไรจากการเรียนวิชานี้ไปดูกัน สำหรับนักศึกษาระดับ ปวส การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มักจะมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เนื่องจากเป็นการต่อยอดความรู้จากระดับ ปวช และเตรียมความพร้อมสู่การทำงานหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น วิทยาศาสตร์ในระดับนี้จะเน้นที่การประยุกต์ใช้ความรู้ทางทฤษฎีสู่การปฏิบัติ การทดลอง และการวิเคราะห์ในสถานการณ์จริง ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับวิชาชีพ หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ความรู้สึกในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับ ปวส อาจผสมผสานระหว่างความท้าทายและความรับผิดชอบที่มากขึ้น หลายครั้งการเรียนในระดับนี้จะเน้นการทำโครงการหรือการวิจัยเล็กๆ ซึ่งต้องการการคิดวิเคราะห์ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล วิชาวิทยาศาสตร์ในระดับ ปวส จึงเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีให้กับนักศึกษาในแง่ของการพัฒนาทักษะที่เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงาน ความรู้ทางวิทยาศาสตร์จะช่วยให้เราเข้าใจหลักการทำงานของเทคโนโลยี เครื่องมือ และระบบต่างๆ ที่ใช้ในวิชาชีพของตนเอง